ทำเงินหลักแสนได้เลยนะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็มาจัด
เหรอมันเป็นยังไงเหรออยากรู้อะไรเงี้ย
House Meeting ที่ บ้านพี่นะครับ
พออยากรู้เสร็จแล้วเราก็ให้กระบี่มือหนึ่งเรา
นี่ก็ทีมทีมงานของผมเองครับ
ไปเขียนแผนเลย
เรามาดูบรรยากาศของทีมกันดีกว่าครับ
ไม่ชอบงานประจำได้ก็คือควบคุมคนที่ เดินมากินก๋วยเตี๋ยวเราไม่ได้ ก็ถามว่าขายดีไหมก็ดีบางวันบางดีก็ไม่ดี บางวันก็ไม่ดี อย่างเงี้ย มันก็มีความเสี่ยงหลายๆอย่างเนาะงั้นแตกต่างจากธุรกิจของเราธุรกิจของเราคือคนมันต้องกินต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่าพี่เขาได้วันนี้ได้อะไรบ้าง
อิมนะคะ วันนี้มี House Meeting ที่บ้านนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของ Success More คือโดยปกติแล้วเนี่ยอีฟเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าเราอยากมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นที่มาเพื่อ support ความสำเร็จ หรือความต้องการในสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ โดยธุรกิจที่เราทำเนี่ยจริงๆแล้วทุกทุกธุรกิจอะค่ะจะเราจะต้องมีการลงทุน แต่ทีนี้ว่าการลงทุนทุกอย่างมันก็ต้องมีความเสี่ยง ฉะนั้นมันจะเสี่ยงแบบไหนบ้างล่ะ คือการลงทุนขายของมันก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ ผู้คน เกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งการลงทุนของ Success More ใช่มันก็เป็นการมันก็มีความเสี่ยงอย่างหนึ่งแต่ความเสี่ยงของเราคือเราทำงานกับผู้คน ฉะนั้นการเสี่ยงของเราคือเกี่ยวกับผู้คน การทำงานของแบบที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเวลาบางทีเราไปนำเสนอหรือเราไปสปอนเซอร์ใครก็แล้วแต่เนี่ยบางทีอ่ะเราจะมีคนที่แบบว่าทำให้เราอ่ะรู้สึกแบบว่า ติดลบหรือว่าทำให้เรารู้สึกท้อแต่ทีนี้ว่าไอคนที่เรารู้สึกท้อเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปอ่าเขาเรียกนะ ฟังสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายืนหยัดสิ่งที่เราทำว่าเราจะต้องการทำให้สำเร็จน่ะวันนั้นก็คือเป้าหมายและความสำเร็จของเราก็จะมาถึงค่ะใครอะไรอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เยี่ยมเลยแล้วมีเป้าหมายยังไงครับกับธุรกิจนี้
เป้าหมายยังไงกับธุรกิจนี้คืออยากมีรายได้เสริมนะคะขั้นต่ำเนี่ยอยากได้สักประมาณสามหมื่นอัพณช่วงแรกแต่หลังจากนั้นก็อยากเป็นมนุษย์เงินแสนเหมือน ค่ะ ก็ขั้นแรกก็คือตอนนี้คือพยายามทำตัวเองให้เป็นบอนอยู่แล้วก็พยายามจะทำให้ได้เหมือนกัน
อืมสุดยอดครับสุดยอด
สู้ๆครับ เยี่ยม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 ทำได้แน่นอนอีฟทำได้ไหมครับ
ได้
เอาบอกว่าอีฟทำได้สามครั้งอีฟทำได้อีฟทำได้อีฟทำได้
ทำได้ ยอดไปเลย
ครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สนใจร่วมทีมงานกับผม ได้ ตามที่เบอร์ ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ